รอบนี้เปิดรับสมัครรปภชายนะครับ ประจำหน่วยงานคลังสินค้าสนามบินสุวรรณภูมิ และคลังสินค้าสนามบินดอนเมืองนะฮะ หน่วยงานละ สิบ อัตรานะครับ รับเฉพาะผู้ชายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีถึง ห้าสิบ ปีนะฮะ ตอนนี้ผู้หญิงเต็มทุกหน่วยงานเลยนะฮะ ผู้หญิงเนี่ยถ้าใครที่อยู่ใกล้บางนากมห้าหรือว่าอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมินะครับ อยู่แถวๆกิ่งแก้วนะฮะ ก็สามารถเดินทางเข้ามากรอกใบสมัครสัมภาษณ์เบื้องต้นไว้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าทางบริษัทเปิดรับรปภหญิงเพิ่ม ก็จะโทรเรียกตามเอกสารใบสมัครที่เราได้เข้ามากรอกไว้นะฮะ รอบนี้นะครับรับผู้ชายทั้งหมด ยี่สิบ คนนะฮะ สิบ คนเนี่ยลงที่คลังสินค้าสนามบินสุวรรณภูมิ และอีก สิบ คนลงหน่วยงานคลังสินค้าสนามบินดอนเมืองนะฮะ มีทั้งหมด สอง กะนะครับ กะเช้ากะดึก กะเช้าเนี่ยจะเข้างานเจ็ด แปดโมงเลิก สองทุ่ม กะดึกเข้า สองทุ่มเลิก แปดโมงเช้านะครับ ทำงาน หก วันหยุด หนึ่ง วันต่อสัปดาห์นะฮะ จะเปลี่ยนกะทุกสัปดาห์ เออ ปึ๊บ เขาปิดไว้ก่อน โอเค ก็ รายได้นะครับจะอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทถึง หกร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อวันนะฮะ ชุดนะฮะ ชุดก็จะใส่ชุดหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะ อ่า ใส่หมวกเปเล่นะฮะ ใส่เสื้อแขนยาวสีเทานะฮะ แล้วก็พับแขนเสื้อขึ้นนะฮะ แล้วก็กางเกงสีดำนะฮะ ทรงทหารนะฮะ แล้วก็รองเท้าคอมแบทนะฮะ ลักษณะงานทำอะไรบ้างนะฮะ ผู้ชายนะฮะ ส่วนมากก็จะเดินตรวจจุดนะฮะ ภายในบริเวณคลังสินค้านะฮะ คอยรักษาความปลอดภัยนะครับ แล้วก็โบกรถให้กับ พนักงานที่อยู่ทำงานปฏิบัติหน้าที่อยู่ภายในคลังสินค้านะครับ โบกอยู่ตรงจุดทางม้าลายอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็คอยตรวจเช็ครถขนสินค้าที่อยู่ภายในคลังสินค้านะฮะ ว่าซีลเนี่ยยังอยู่ดีไหม มีรอยงัดแงะอะไรหรือเปล่านะฮะ สินค้าอยู่ในสภาพ ปกติหรือเปล่านะครับ มีตรงไหนที่มันน่าสงสัยหรือว่าผิดสังเกตหรือเปล่านะฮะ ก็ลักษณะงานไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็คอยดูแลรักษาความปลอดภัยนะฮะ ภายในเขตรับผิดชอบของเรานั่นแหละนะฮะ ก็อายุนะครับตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ปีถึง ห้าสิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ขึ้นไปนะฮะ วุฒิการศึกษามสามขึ้นไปนะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะฮะ ที่อายุเกิน ห้าสิบ ปีไปจนถึง ห้าสิบห้า ปี หรืออาจจะมีแค่วุฒิปหก ก็สามารถลงหน่วยงานอื่นๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามห้าง โรงแรม คอนโด อาคารสำนักงาน ออฟฟิศ โรงกลั่นน้ำมัน โรงไฟฟ้านะฮะ ตามหมู่บ้านแบบนี้ก็มีนะฮะ มีหน่วยงานทั่วกรุงเทพและสมุทรปราการนะครับ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย หน่วยงานเลยนะฮะ ก็ทุกหน่วยงานนะครับ รายได้จะไม่ต่ำกว่า ห้าร้อยสี่สิบ บาทนะฮะ ทำงาน สิบสอง ชั่วโมงทุกหน่วยงานนะฮะ ทำงาน หก วันหยุด หนึ่ง วันต่อสัปดาห์นะฮะ ถ้าเราไม่หยุดก็สามารถมาทำ โอ ที ได้นะฮะ โอเคนะฮะก็สวัสดิการนะฮะใครที่ลงหน่วยงานรปภคลังสินค้าสนามบินสุวรรณภูมิและสนามบินดอนเมืองนะครับก็จะมีบ้านพักให้ฟรีสองเดือนนะฮะในห้องจะมีเบาะนอนแล้วก็มีพัดลมให้นะฮะส่วนหมอนแล้วก็ผ้าห่มให้ทางพนักงานเนี่ยเตรียมมาเองนะฮะมีบ้านพักให้ฟรีสองเดือนทั้งหน่วยงานในสนามบินสุวรรณภูมิและสนามบินดอนเมืองเลยนะฮะ ก็แล้วก็มีเบี้ยเลี้ยงฝึกอบรมให้ด้วยจ่ายทุกวันนะครับวันละสองร้อยบาทนะฮะมีสามารถเบิกค่าเดินทางคืนได้นะฮะเก็บตั๋วรถไฟแล้วก็ตั๋วรถทัวร์ไว้ด้วยนะครับสามารถเบิกคืนได้ใครที่เดินทางมาโดย ทางแท็กซี่นะฮะก็ถ่ายรูปมิเตอร์ถ่ายรูปป้ายทะเบียนรถไว้นะฮะ บ้านพักฟรีสองเดือนเนี่ยก็จะพักรวมกันห้องละสามคนนะฮะ ก็ฝึกอบรมฟรีนะฮะ แล้วก็ในช่วงที่อบรมนะครับก็จะมีอาหาร ให้รับประทานนะฮะมื้อเที่ยง นะฮะ ก็อบรมสิบวันนะครับแบ่งเป็นภาคทฤษฎีห้าวันนะฮะแล้วก็ภาคปฏิบัติอีกห้าวันนะฮะ ถ้าใครที่ไม่อยากอบรมนานสิบวันนะฮะก็สามารถลงหน่วยงานอื่นๆได้นะครับหน่วยงานทุกหน่วยงานที่ไม่ใช่สนามบินนะครับอบรมแค่สี่วันนะครับอบรมเสร็จสามารถเริ่มลงหน่วยงานได้เลยนะฮะใครที่มีเอกสารทพเจ็ดทพสิบสองนะฮะปฐมนิเทศแค่วันเดียวก็สามารถเริ่มงานได้เลยนะฮะไม่ต้องอบรมนะฮะ เงินออกทุกวันที่สิบห้าแล้วก็สามสิบนะครับเป็นของกรุงไทยนะฮะ สามารถเปิดบัญชีแล้วก็ เอ ที เอ็ม ฟรีนะฮะมีเงินเบิกล่วงหน้าให้ด้วยนะฮะมีประกันสังคมประกันอุบัติเหตุแล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปีฟรีนะฮะเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจหน่วยงานรปภประจำคลังสินค้าและรปภประจำ สนามบินดอนเมืองและสนามบินสุวรรณภูมินะฮะก็ ติดต่อเข้ามาผมได้นะครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะฮะหรือว่าจะกดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของผมนะครับจิ้มลิงก์เข้ามาพูดคุยกับผมได้โดยตรงนะฮะ ก็เดี๋ยวผมก็จะดูสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะฮะแล้วก็จะนัดให้เข้ามาสมัครสัมภาษณ์อบรมแล้วก็เริ่มงานนะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะครับที่กำลังตกงานว่างงานหรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานใหม่นะฮะอยากจะเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมในที่ทำงานใหม่ๆนะฮะผม หรือถ้ายังไม่สนใจเอ่อยังไม่สนใจหน่วยงานไหนนะฮะก็อย่าลืมกดปุ่มหัวใจและกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆและหน่วยงานใหม่ๆจากทางผมนะครับไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตหน่วยงานรปภที่เปิดรับของบริษัทกาดฟอร์สอีกรอบหนึ่งนะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะครับฝากแชร์คลิปนี้ไปให้กับเพื่อนญาติพี่น้องที่เขากำลังตกงานว่างงานหางานอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผม Ta Sarawut สวัสดีครับ